สวัสดีค่ะ พบกับรายการตะลอนไทย และตอนนี้ปิ๋มอยู่ที่วัดเขาตะเคราบ้านแหลมจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ด้วยระยะทางที่ไกลเหลือเกิน แต่ก็ด้วยความศรัทธาของเราทำให้เราได้มาอยู่ที่วัดนี้นะคะ เป็นวัดที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบุรีค่ะ เป็นวัดที่อยู่บนเขานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันค่ะว่าข้างในมีความน่าสนใจยังไงบ้าง ไปเลยค่ะ
วัดเขาตะเคราเป็นวัดยอดนิยมของนักท่องเที่ยว ตั้งอยู่ที่ตำบลบางครก อำเภอบ้านแหลม จังหวัดเพชรบุรีครับ วัดนี้เป็นวัดเก่าแก่ มีหลักฐานปรากฏชัดเจนในบทประพันธ์ในสมัยอยุธยาครับ มีหลักฐานที่สำคัญสันนิษฐานได้ว่าวัดเขาตะเคราเป็นวัดที่มีชื่อเสียงมาแต่โบราณแล้วครับ ที่นี่มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ คนทั่วไปเรียกว่าหลวงพ่อทอง โดยปรากฏในบทประพันธ์นิราศเมืองเพชรของท่านสุนทรภู่ ซึ่งเป็นหลักฐานที่ทำให้เห็นว่าหลวงพ่อทอง เป็นพระพุทธรูปที่ชาวบ้านเคารพนับถือมาแต่ช้านานแล้วครับ
หลวงพ่อทองเนี่ยตามตำนานท่านว่าลอยน้ำมา แต่ความจริงคือน่าจะ สันนิษฐานว่าคนไทยเอาหนีพม่าอาจจะลงเรือ ไปแล้วก็เอาไปอับปางหรือว่าไปซ่อนไว้ในทะเลเพื่อหนีพม่าในสมัยปลายอยุธยา แล้วก็ตอนหลังก็ไปหาปลาแล้วไปลากอวนได้เจอในสมัยต้นรัตนโกสินทร์องค์ท่าน เนี่ยเป็นปูนปั้นลายศิลปะล้านช้างสมัยเดียวกับหลวงพ่อโสธร นะครับองค์กลางนะครับ แต่เราไม่ทราบว่าข้างในนี้มีองค์ทองคำอยู่หรือเปล่า เพราะว่าเราไม่ได้เคยผ่านเครื่องสแกน นะครับ มีแต่กรมศิลปากรเคยมาพิสูจน์และสว่านเนี่ยเจาะด้านหลัง นะครับ แล้ว สว่านก็หักไป9แถบ ก็เลย ต้องทำพิธีขอขมากัน แล้วก็ไม่ได้พิสูจน์อีกนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เรามาถึงรถรางไฟฟ้าเพื่อที่จะขึ้นไปบนยอดเขานะคะ เพื่อไปสักการะหลวงพ่อปู่หมอที่เลื่องลือกันนะคะ โดยการขึ้นนี่ค่ะรถรางนะคะ ในราคาท่านละ 10 บาทแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราขึ้นมาเลยดีกว่าค่ะ ว้าว ขณะนี้เราถึงแล้วนะคะ บนยอดเขาตะเคาเพื่อที่จะไปสักการะหลวงพ่อปู่หมอค่ะ โดยการนั่งรถรางขึ้นมา
หลวงพ่อปู่หมอนำขึ้นมาประดิษฐานแทนหลวงพ่อทอง เหตุที่เรียกกันว่าหลวงพ่อปู่หมอนั้น เพราะชาวบ้านเชื่อกันว่า ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อมาสักการะขอพรจากท่านแล้ว อาการป่วยก็จะดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งเดิมนั้นเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อทองนี่แหละครับ ในสมัยก่อนชาวบ้านที่แล่นเรือผ่านมา ก็สามารถสักการะได้เลยครับ แต่พอเวลาผ่านไปชายทะเลก็ได้งอกยาวออกไป จึงทำให้ยากต่อการเคารพบูชาครับ จึงนำหลวงพ่อทองนั้นมาประดิษฐานไว้ด้านล่างแทนครับ
ค่ะ ตอนนี้ปิ่มก็ได้สักการะหลวงพ่อปู่หมอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ และสถานที่สำคัญอีกที่หนึ่งที่จะไปคือวัดใหญ่สุวรรณารามค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ปิ่มอยู่ที่วัดใหญ่สุวรรณารามนะคะ ด้านนี้คือพระอุโบสถ ส่วนด้านนี้คือ ศาลาการประเรียนไม้สักนะคะ จะมีสิ่งอะไรที่น่าสนใจให้ดูตามปิ่มมาเลยค่ะ
วัดใหญ่สุวรรณาราม ชาวบ้านเรียกกันสั้นๆว่าวัดใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ในตัวเมืองเพชรบุรี เป็นวัดเก่าแก่สร้างขึ้นเมื่อสมัยกรุงศรีอยุธยา และมีการบูรณะใหม่เพียงครั้งเดียวในสมัยรัชกาลที่ 5 ทำให้ศิลปะภายในวัดยังคงความงดงามไว้เหมือนเดิมครับ
ค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หน้าอุโบสถนะคะ และภายด้านในนั้นมีจิตรกรรมฝาผนังที่ไม่เคยถูกซ่อมแซมมาเลยตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
พระอุโบสถมีอายุกว่า 300 ปีมาแล้วล่ะครับ และที่น่าแปลกใจก็คือ พระอุโบสถแห่งนี้ไม่มีหน้าต่างสักบานเลยครับ ภายในอุโบสถมีภาพจิตรกรรมฝาผนังที่งดงาม เป็นภาพเทพชุมนุม หมายถึงเทวดาจากชนชั้นต่างๆ นั่งปะปนกัน ด้านหลังพระประธานมีพระพุทธรูปสำริดขนาดใหญ่ ซึ่งต่างจากพระพุทธรูปทั่วไป เพราะว่า พระพุทธรูปองค์นี้ที่พระบาทด้านขวามีนิ้วพระบาทถึง 6 นิ้วครับ ที่วัดแห่งนี้ยังมีศาลาการเปรียญที่สร้างด้วยไม้สักทั้งหลัง ซึ่งพระเจ้าเสือได้ถวายแด่พระสังฆราชแตงโม เจ้าอาวาสคนสำคัญของวัด ศาลาการเปรียญของวัดนี้มีตำนานเล่าขานกันมามากเลยล่ะครับ ว่าที่บานประตูไม้จำหลักบานนี้ เราจะเห็นรอยแตกจากของมีคม ซึ่งเชื่อกันว่าเมื่อพม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ชาวเมืองเพชรบุรีได้เข้ามาหลบในศาลา จึงถูกขวานของพม่าฟันเข้าที่บานประตู แต่สุดท้ายกองทัพทหารไทยก็สามารถมาช่วยเราได้ทัน หอไตรกลางน้ำที่หาดูได้ยาก การที่สร้างไว้กลางน้ำก็เพื่อป้องกันมดปลวกที่จะมากัดกินพระไตรปิฎกใบลานอันเก่าแก่ครับ
และเราก็ได้เห็นถึงความสวยงามของศาสนสถานที่ประดับอยู่ในวัดนะคะ ทำให้เราตระหนักถึงการที่จะหวงแหนศาสนาพุทธและรักษาธรรมนุบำรุงศาสนสถานแห่งนี้ให้อยู่คู่กับประเทศไทยต่อไปค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับ ว่าวัดนอกจากจะเป็นศาสนสถานที่ให้ผู้คนมากราบไหว้บูชาแล้ว ยังมีเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจ และได้เห็นถึงความสวยงามของศิลปะไทยในสมัยก่อนด้วยนะครับ วันนี้รายการตะลอนไทยก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
Kiss me out of a bearded body night be beside the green, green grass. Swing, swing, swing the Spanish step. You wear those shoes and I will wear the dress. So kiss me beneath the milky twilight. Lead me out the moonlight.